ไม่ได้ สิเป็นล้มบอก <laughs> เธอก็ตกจัง อิหยังตก ตลกบอก ไฟมันโอเคเลยว่ะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ พูดไม่เพราะอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อยแน่ อย่างน้อ สวยไหมครับ สวยไหมครับ เออ สวยไหมครับ สวยดิ ตรงไหน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ งามครับ ขอบคุณค่ะคุณออส ออกชายแดนปราสาท ตาเมือง อ๋อ ไม่ได้ ทำไมคะ ทำไมออกไม่ได้ รู้แล้วว่ารัก อย่าจับผมบ่อย <laughs> อ๋อ ผมเนี่ยเหรอ <laughs> พี่ครับ ว่าไงคะ คนว่าเราหัวเถิกทีเราไม่มั่นใจเลย จริง จ้า ใครสนใจคอลลาเจนสั่งได้นะคะ ทำไมพี่ยิ้มสวยจัง เนี่ยพอมีคนชมก็เขิน แล้วก็ก็ยิ้มไม่ได้เดี๋ยวตีนกาขึ้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ คนขี้เหร่ ขี้เหร่แปลว่าสวยเหรอ ทักไปหาได้ไหม <laughs> TikTok มันโดนปิดกั้น ไม่มีใครทักได้ค่ะ สนิทแค่ไหนก็ทักไม่ได้เนาะ มันปิดกั้นอ่ะ มันเหมือนเราไปมีไปไปติดตามเขามากกว่าคนติดตามเราหรือยังไงนี่แหละ ผู้จัดสวยนะ ครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ จ้าสวย รู้ตัวไหมว่าน่ารัก ไม่รู้ตัวเลย ไม่มีใครบอก เป็นเพื่อนกันนะคะ ได้ค่ะ เป็นเพื่อนกัน เฮ้ย เลิศอยู่เด้อ คนดูเยอะอยู่เด้อ นี่ขนาดไม่ค่อยมาเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ มาคุยกันเป็นเพื่อนกันเนาะ มีใครอยู่แถวสมุทรปราการไหมนะ คุณรัก เห็นไหมขนาดยังไม่จามมะเนี่ยจ้าเป็นเพื่อนกันครับ <laughs> เป็นแฟนได้ไหม <laughs> ได้สิ มาเป็น เอฟ ซี ได้นะคะ มาเป็นแฟนคลับได้นะ ไอ้แฟนที่อยู่ข้างๆนี่ก็เสียงดังเหลือเกิน แกสิห่างแล้วมั้ง แกสิอยากได้ไม่แล้ว ลำบาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ง่วงเลยวันเนี้ย เธอขอเพลงหน่อย โทรศัพท์เปิดเพลงพังไปแล้ว ผมอยู่สมุทรปราการครับ อยู่บางปู โอ้ มันไกลอ่ะ เราอยู่บางพี เชือกวิเศษ สวัสดี สวัสดีค่ะ ไม่ต้องไป เกาอะไร เกาหลอกรู้แล้ว คนขี้เหร่ นี่ยัง ก็มันไม่รู้จะทำอะไรเนาะ นั่งไลฟ์พูดคนเดียว สภาพ จะอายเนาะ ย่านบ่งามเนาะ <laughs> สุดท้ายอะไรคุณ คนไม่สวยไงค่ะ คนไม่สวยเนาะ <laughs> เราพูดเล่นค่ะ ไม่เป็นไร ฝากกดใจกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บางทีอยู่แถวเออ แถวไหนวะ คลองส่งน้ำค่ะ คลองส่งน้ำ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ งามอยู่ บ่ต้องอายดอก <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ แบบนี้ไม่สวยแบบไหนจะสวย <laughs> ไม่รู้สิ เออ มันต้องใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เนาะ คนเราเนาะ สวยไม่พอเนาะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ไม่ได้เอาหวีมาเนี่ย ไม่พร้อมเลยวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไลฟ์ใหม่ได้ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดใจด้วยนะคะ เฮ้ย คนดูเยอะอยู่นะ เออ ว่าไป เขาถามว่าตรงไหน <laughs> ฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะ แม่พม่า ฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะ แม่พม่า งง